สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ผมขนองเนินอุไรจากนิสาร Lokthip นะครับ ก็เราก็ยังคุยกันต่อเรื่องตายแล้วไปไหน เราได้เราเรื่องเจ้าคุณอรัญ ระลึกชาตินะครับก็คราวแล้วก็เหลืออีกนิดเดียวก็จะจบนะ ก็ถึงตอนที่วิญญาณท่านมา อาศัยอยู่ที่โคนต้นไม้นั้นถึงสามวัน ไม่ก็ไม่มีใครมาสนใจ นั่นอยู่คนเดียวพูดกับใครก็เขาไม่พูดด้วยนะครับ ก็มาคิดในใจว่าเอ๊ะ เรามาอยู่ที่นี่ทำไม เขาคงรังเกียจเราแล้ว เราควรไป <coughs> ที่อื่นดีกว่า คิดแล้วก็ออกจากโคนต้นไม้นั้นบ่ายหน้า ไปทางทิศตะวันออก มองไปข้างหน้าเห็นทางยาวเหยียดเป็นเส้นตรงเตียนโล่ง ก็ เดินไปเพียงคนเดียวไม่มีคนมารับไม่มีคนมาจับมาชวน ทางเส้นนั้นก็สูงขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆยิ่งไปไกลยิ่งสูงชันขึ้นไปเท่านั้น สูงจนพ้นยอดไม้มากมองเห็นก้อนเมฆอยู่เบื้องล่างเมฆลอยอยู่รอบตัวก็มีมาทราบภายหลังว่า ตรงที่ขึ้นไปนั้นเป็นภูเขาลูกใหญ่ พอขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วก็เห็นเป็นลานเกลี้ยงๆจึงนั่งพักที่ลานหินนั้น และยึดเป็นที่อาศัยเลย พักคนเดียวตามเคยไม่พบผู้คนและสัตว์เลย บนยอดเขามีแดดจัดอากาศร้อน <coughs> ตกกลางคืนเห็นเดือนเห็นดาวยิบยับเต็มท้องฟ้า ระหว่างที่ พักอาศัยบนเขานั้นไม่หิวอาหารเลยรู้สึกอิ่มตลอดเวลาทั้งๆที่ ไม่มีไม่ได้กินอะไรเลย พักอยู่นานถึงเจ็ดวันเกิดคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ขึ้นมาจึงลงจากภูเขา เดินลงตามทางเดินจนถึงพื้นดินราบ มาถึงตรงตรงไหนบอกไม่ถูกพอดีเห็นฝนตั้งเค้ามืดมาคิดว่า ฝนต้องตกใหญ่ ไม่รู้ว่าจะไปหลบฝนที่ไหนหันไปหันมาเห็นต้นกระบอกต้นกระบกใหญ่ต้นหนึ่งข้างทางที่โคนต้นกระบอกมีโพรงใหญ่กว้าง จึงตัดสินใจรีบเดินเข้าโพรงไม้กระบอกนั้นทันที พอเข้าไปถึงโพรงไม้แล้วฝนเทลงมาพอดี ตกแรงมาก ถึงตอนนี้ก็ไม่สามารถจะจดจำเหตุการณ์อะไรได้อีกแล้วไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรเลย เป็นอันว่าความทรงจำหรือความนึกชาติได้ ในอดีตจบ ลงเอ่อเพียงเท่านี้ คิดว่าการที่เข้าไปอยู่สู่โพรงไม้กระบอกไม้กระบอกนั้นคงเป็นวิญญาณเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาในชาติถัดมา แต่ แต่จะเป็นชาติปัจจุบันหรือชาติไหนไม่ทราบได้นะ ก็ ครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นบันทึกเหตุการณ์ตายแล้วไปไหนนะครับ ต่ออีกเรื่องหนึ่งครับ พระถวัลย์โชติธัมโม เสียงโมงระลึกชาติ ก็ถ่ายทอดโดยคุณทองทิวสุวรรณสุวรรณทัศน์ เช้าวันหนึ่งขณะที่ ผู้เขียนเดินขึ้นไปบนสำนักงาน นิตยสาร Lokthip กับคุณอนนท์เนินอุไรนะคือตัวผมเองนี่นะครับบรรณาธิการ ก็พอดีเหลือไปเห็นพระภิกษุรูปลักษณะโปร่งบางครองจีวรสีกรักอ่อน อายุประมาณสามสิบปีเศษรูปหนึ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้รับแขก คุณอานนท์ก็ได้รีบเข้าไปนมัสการทักทายท่านอยู่สองสามประโยค และหันมาบอกผู้เขียนว่าพอดีท่านเซียงโมงมา คุณทองทิวสัมภาษณ์เสียเลยจะได้ไม่เสียเที่ยวท่านระลึกชาติได้ เวลานั้นผู้เขียนกำลังยุ่งอยู่กับการส่งต้นฉบับหนังสือแจกในงาน พระราชทานเพลิงศพพันเอกพิเศษเสนาะจินตรัตน์ และจะต้องรีบไปพบกับคุณอัญชลีจินตรัตน์ภรรยาของผู้การเสนาะ จึงได้เข้าไปนมัสการท่านเซียงโมงด้วยความ สับสนวุ่นวายในใจทั้งละคนสงสัยว่าเหตุไฉนท่านจึงมีนามเช่นนี้ และได้เรียนถามท่านว่าท่านจะให้เวลาแก่ผู้เขียนไปทำธุรกิจสักชั่วโมงหนึ่งก่อนจะได้ไหม แล้วผู้เขียนจะกลับมาสัมภาษณ์ท่านเพราะผู้เขียนกำลังสนใจในเรื่องตายแล้วเกิด และเรื่องระลึกชาติได้อยู่เป็นอย่างยิ่ง ท่านเสียงโมงดูจะอึดอัดอึดอัดใจอยู่ด้วยท่านจะไปหาที่พักซึ่งท่านยังไม่ทราบจะเป็นที่ไหนแน่ครั้นจะปฏิเสธผู้เขียนก็ใช่ที่ คุณอานนท์เห็นดังนั้นก็ตัดบทขอนิมนต์ท่านไปยังบ้านของคุณอานนท์ที่ตั้งเป็น ชมรม Lokthip อยู่ใกล้ๆกับสำนักงาน Lokthip นั่นเอง และขอให้ผู้เขียนสัมภาษณ์ก่อนจะไปหาคุณอัญชลีเพราะมีเวลาเหลือพอจะกระทำได้ ผู้เขียนจึงตามไปสัมภาษณ์ท่านเซียงโมงตามประสงค์ของคุณอานนท์ในเวลาต่อมา และก็ได้เรื่องที่น่าอัศจรรย์มาเสนอต่อท่านผู้อ่านอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แม้ศาสตราจารย์เอียนสตีเวนสันได้ค้นคว้าและพิสูจน์ให้เห็นประจักษ์หลายรายแล้วก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า เป็นเพราะเหตุใดมนุษย์เราจึงตายแล้วเกิดไม่ใช่ตายแล้วสูญดังที่เข้าใจกันอยู่ เรื่องที่ท่านทั้งหลายจะได้อ่านต่อไปนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้เขียนขอนำเสนอให้ท่านได้ช่วยพิจารณาว่า พระพุทธศาสนามีสัจธรรมเหนือกว่าที่วิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้จริงหรือไม่ <coughs> ภิกษุวัยกลางคนผู้นั่งสำรวมอยู่บนอาสนะที่คุณอานนท์จัดไว้ให้นั้นได้เปิดเผยชีวิตตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงปัจจุบันให้ฟัง ซึ่งเรื่องราวชีวิตของท่านในช่วงที่ยังเยาว์วัยนั้น มีหลักฐานพยานพิสูจน์ข้อเท็จจริงคือบันทึกเรื่องคนตายแล้วเกิดใหม่ รึกชาติได้เขียนโดยท่านพระคุณาทานเสงปุตโส บันทึกเรื่องนี้ท่านพระยาทานพระยาคุณาทาน เสงปุตโสได้ให้ทางวารสารยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ออกนำตีพิมพ์เผยแพร่โดยกล่าวยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งมีเรื่องราวดังต่อไปนี้คือ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้าพเจ้าหมายถึงพระยาคุณาทานเสงปุตโส ได้มีโอกาสติดตามเจ้าคณะมณฑลอุดรไปตรวจการคณะ <coughs> ทางริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตจังหวัดหนองคาย ไปถึงบ้านโพนแพงอำเภอโพนพิสัย พักแรมที่วัดโพนเงินตรงข้ามกับพุทธบาท โพนสันในเขตประเทศลาว ครั้งนั้นพระอาจารย์ศรีทัตกำลังก่อสร้างอุโมงค์ คร่อมพระพุทธบาทอยู่ที่นั่น วันรุ่งเช้าเจ้าคณะมณฑลข้ามฟากแม่น้ำโขงไปเขตประเทศลาวข้าพเจ้าจึงขอโอกาสสนทนากับพระอาจารย์ศรีทัต ข้าพเจ้าเพิ่งพบกันเป็นครั้งแรกในครั้งนั้นแต่ก็สนิทสนมกันอย่างง่ายดาย คล้ายกับได้รู้จักคุ้นเคยกันมานานแล้ว เรื่องสำคัญที่สนทนากันในวันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการระลึกชาติของพระอาจารย์ศรีทัต ท่านกล่าวว่าท่านได้ฌานและ อภิญ ญาโลกีมีความรู้ ระลึกชาติในอดีตของอนาคตของท่านได้ตลอดถึงคนที่เกี่ยวข้องกัน ท่านกล่าวว่าข้าพเจ้ากับท่านเคยเป็นพ่อลูกปลูกโพมาด้วยกัน แต่ต่างคนต่างมีกรรมเป็นของตนกรรมซัดไปติดคนละทางคนละทิศห่างไกลกัน ทั้งวาวายายุการก็ห่างกันด้วย ถึงดังนั้นบุญก็จะบันดาลให้มาประสบพบผ่านกันได้ การพบกันครั้งนี้เป็นทั้งครั้งแรกและทั้งครั้งสุดท้ายตอนนั้นท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว จึงขอถือโอกาสบอกเล่าเก้าสิบเรื่องที่เกี่ยวข้องกันไว้กับขอฝากให้เลี้ยงดูท่านในเมื่อเกิดชาติหน้านั้นด้วย พระอาจารย์ศรีทัตท่านกล่าวว่าท่านเป็นนิยโตโพธิสัตว์ได้รับพุทธญาปกรณ์แล้วจะเป็นพระเจ้าในอนาคตการไกลโน้นและเป็นชนิดสัทธาธิกะมีกำหนดสร้างบารมีสิบหกอสงไขยกับกันจึงจะเสร็จจะสำเร็จพระโพธิญาณ ท่านกล่าวว่าในอดีตชาตินานมาแล้ว ท่านเคยเกิดเป็นลูกของข้าพเจ้าและในชาติหน้าในลำดับต่อไปนี้แม้จะไม่ได้เป็นลูกเกิดแต่ในอกของข้าพเจ้า ขอแต่เป็นลูกบุญธรรมขอให้ข้าพเจ้าเลี้ยงลูกปลูกโพอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็เอะใจและท่านกล่าวต่อไปว่าในสมัยกึ่งพุทธกาลนั้นพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองกว่า ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ข้าพเจ้าจะเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในสมัยนั้น ท่านจะไม่ได้ทันเห็นแต่ก็ไม่เป็นไร ในสมัยนั้นท่านได้มาเกิดเป็นลูกบุญธรรมของข้าพเจ้า ท่านย้ำคำนี้หลายครั้งเพื่อให้กระชับใจข้าพเจ้าและท่านก็กล่าว เรื่องการเกิดใหม่ในอนาคตของท่านไว้ดังนี้ ท่านเกิดในชาติหน้าในท้องคนไม่มีสกุล พ่อผู้ให้กำเนิดไม่ปรากฏแก่คนทั้งหลายแม่ผู้ให้กำเนิดเป็นคนพลัดถิ่นเขาจะไปคลอดบุตรในถิ่นที่ไม่มีคนรู้จักในหมู่บ้านชื่อว่าบ้านสงเปลือยตำบลพันดอน อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี แล้วมารดาก็จะละทิ้งบุตรหนีไป มีทุตตะผัวเมียคู่หนึ่งรับไปเลี้ยงไว้ในระยะแรก เพราะฐานะของเขาเป็นคนยากจน เลี้ยงอยู่ประมาณสามเดือนไม่สามารถจะเลี้ยงต่อไปได้ ท่านว่าทั้งนี้เพราะกรรมของท่านที่ทำลูกนกให้พลัดพรากจากแม่ของมันในอดีตชาติ ต่อจากนั้นจะมีผู้หญิงใจบุญคนหนึ่งเป็นหญิงม่ายไม่มีบุตรซึ่งเคยเป็นมารดาในชาติก่อนมารับไปเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม หญิงคนนั้นชื่อสายบัวอยู่ในหมู่บ้านสงเปลือยนั่นเองเคยเป็นภรรยาหลวงวรวุฒิมนตรีนายอำเภอ เมื่อเกิดในชาติหน้านั้นจะได้สัดส่วนสมทรงความยาวของขากับลำตัวจะเท่ากัน หลังมือหลังเท้านูนผิวขาวเหลืองสะอาดเกลี้ยงเกลาปราศจากไฝฝ้า ด้วยอำนาจบุญที่ปฏิสังขรณ์ ตกแต่งและก่ออุโมงค์คร่อมพุทธบาท แต่ในใบหน้าจะหักนิดหน่อยเพราะความใจน้อยโกรธง่ายทำหน้าเงาหน้างอและมีเสียงกากาเพราะด้วยการกล่าวพรุสวาจา จะมีนามว่าถวันแต่คนมักจะเรียกเล่นๆว่าบุญติด แต่เมื่อได้มาอยู่กับข้าพเจ้าแล้วจะเรียกกันว่าเสียงโมง เมื่อสนทนากันไปท่านเห็นว่าข้าพเจ้าไม่ปกใจเชื่อสนิทท่านจึงขออนุญาตเล่าประวัติของข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันที่ล่วงมาแล้วให้ฟัง เพื่อเป็นพยาน ยืนยันความรู้ที่ท่านระลึกชาติได้ข้าพเจ้าก็อนุญาต ท่านได้เล่าประวัติความเป็นมาของข้าพเจ้าที่ล่วงมาแล้ว ถูกต้องตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอย่างกับตาเห็น ข้าพเจ้าได้ใคร่ครวญหาเหตุผล ว่าท่านรู้ได้อย่างไรเวลานั้นก็ข้าพเจ้าก็อายุยี่สิบเก้าปี เข้าใจว่าท่านมีญาณชนิดหนึ่งรู้ได้จริงจึงตกลงปลงปลงใจเชื่ออย่างสนิท และรับปากรับคำว่าจะรับเลี้ยงท่านในเมื่อท่านเกิดใหม่ในชาติหน้า จากวันพบพระอาจารย์ศรีทัตประมาณสามปีเศษคือในราวปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หรือต้นปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จำไม่ได้แน่ ข้าพเจ้าได้รู้จักกับคุณนายสายบัวอินทรกำแหงซึ่งเคยเป็น ภริยาของหลวงวรวุฒิมนตรีมีภูมิลำเนาตรงกับที่พระอาจารย์ศรีทัตบอกไว้ จึงเล่าเรื่องที่กล่าวมาแล้วให้คุณนายสายบัวฟัง แล้วสั่งไว้ว่าถ้าคุณนายได้เด็กชายตามที่กล่าวมาแล้วมาเลี้ยงไว้ ขอให้ส่งข่าวด้วย จากวันที่จากวันเมื่อพบคุณนายสายบัวมาแล้วประมาณสิบห้าปี ข้าพเจ้าก็ทราบว่าคุณนายสายบัวได้เด็กชายมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมแล้วจึงหาโอกาสไปพบ คุณนายก็นำเด็กนั้นมาให้ข้าพเจ้าดูที่วัดในหมู่บ้านนั้นซึ่งเวลานั้นเด็กมีอายุได้สามขวบเกิดในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ข้าพเจ้าได้สอบถามเหตุการณ์เมื่อแรกเกิดและที่ได้มาคุณนายสายบัวเล่าว่า มีหญิงคนหนึ่งพัดถิ่นพัดพัดถิ่นมาที่บ้านสงเปลือย ไม่มีใครรู้จักพอมาถึงในคืนนั้นก็ปวดท้องคลอดบุตรชาวบ้านได้ช่วยกัน พอรุ่งเช้าชาวบ้านต้มน้ำร้อน จะให้เขาอาบพอน้ำเดือดหญิงนั้นก็ตักมาจะลวกบุตรให้ตายชาวบ้านป้องกันไว้ทันเอาบุตรซ่อนเสีย หญิงนั้นก็เลยหนีเตลิดเปิดเปิงไปในวันนั้น มีผัวเมียคนหนึ่งรับไปเลี้ยงไว้สามเดือนเลี้ยงไม่ไหวเพราะความยากจน จึงนำมามอบแก่คุณนายสายบัว คุณนายสายบัวเล่าต่อไปว่า ก่อนที่เขาจะนำเด็กมาให้ ในคืนนั้นฝันว่ามีแก้วเก้าสี มีรัศมีรุ่งเรือง มาประดิษฐานอยู่ที่ชานเรือน รู้สึกดีใจไปรับเอามาไว้ พอรุ่งเช้าก็รับเด็กคนนี้ ต่อมาได้ขนานนามว่าถวัลย์ แต่เรียกกันเล่นๆว่าบุญติด ตามที่คุณนายสายบัวเล่าให้ข้าพเจ้าฟังนี้ตรงกับที่ พระอาจารย์ศรีทัตพูดไว้ตลอดถึงลักษณะของเด็กด้วยทุกประการ ข้าพเจ้าจึงพูดกับคุณนายสายบัวว่าจะขอรับเอาไปเป็นบุตรบุญธรรมแต่ยังเล็กอยู่เกรงเด็กจะลำบาก ขอให้คุณนายเลี้ยงไปก่อนจนกว่าจะมีวัยอันสมควรพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ออกพรรษาแล้วข้าพเจ้าไปบ้านสงเปลือยอีกครั้งหนึ่งพักอยู่ที่วัดในหมู่บ้าน คุณนายสายบัวก็พาเด็กชายคนนี้มาต้อนรับ ข้าพเจ้าอยากจะพิสูจน์ให้แน่อีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นพระอาจารย์ศรีทัตหรือไม่จึงถามว่าเมื่อก่อนนั้นตัวชื่อศรีทัตหรือไม่เขาตอบทันทีว่าใช่ และข้าพเจ้าก็ยุติไว้เพียงนั้นไม่เล่าเรื่องอาจารย์ศรีทัตให้เขาได้ยินเพราะเพื่อจะสังเกตความเป็นไปต่อต่อไป เมื่อคุณนายสายบัวกลับบ้านแล้วคุณนายสายบัวกลับมาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าเด็กนั้นเมื่อกลับถึงบ้านได้เล่าเรื่องราวครั้งเป็น อาจารย์ศรีทัตในชาติก่อนให้คุณนายสายบัวฟังแต่ทว่าไม่ติดต่อกัน เล่าเฉพาะเรื่องสำคัญของชีวิตเป็นท่อนเป็นตอนพอรู้ได้ว่าเขาเลิกชาติได้ กลางปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คุณนายสายบัวนำเด็กชายถวัลย์ มาให้ข้าพเจ้าที่วัดป่าเขาสวนควาง ข้าพเจ้าเอารูปถ่ายของพระอาจารย์ศรีทัตให้ดูและถามเด็กว่านี่รูปของใคร เด็กตอบว่ารูปของเขาในตอนปลาย ตั้งแต่พระอาจารย์ศรีทัตมรณภาพจนถึงเด็กชายคนนี้เกิดประมาณสิบปีกว่าๆเมื่อตอนท่านทำนายนั้นพระอาจารย์ศรีทัตอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ต่อมาข้าพเจ้า